ช่วงบ่ายของเรา กิจกรรมใหม่แล้วนะคะ กิจกรรมที่เท่าไหร่แล้วลูก กิจกรรมที่3มีชื่อว่าอะไรคะ กิจกรรมลายนิ้วมือ ใครสังเกตเห็นอะไรบ้าง นักเรียนดูมือคุณครูสิ สีอะไร สีน้ำเงิน แสดงว่าวันนี้นักเรียนจะต้องมีการทำลายนิ้วมือของตัวเอง แต่ว่าก่อนอื่น คุณครูถามก่อนว่า นักเรียนชูมือของนักเรียนมา นักเรียนมีทั้งหมดกี่นิ้วลูก กี่นิ้วคะ 10 นิ้ว เราทบทวนก่อน นิ้วนี้เขาเรียกว่านิ้วอะไรคะ นิ้วโป้ง นิ้ว ชี้ นิ้ว กลาง นิ้ว นิ้ว แล้วฝั่งนี้ล่ะ โป้ง ชี้ กลาง นาง ก้อย ทุกคนมีทั้งหมด 10 นิ้วใช่ไหมคะ แล้วก็ทบทวนอีกเรื่องหนึ่งคือนักเรียนยกมือตามคุณครูนะลูก อันนี้มืออะไรคะ มือขวา ยกนิ้วโป้งขวาขึ้น ไหนขอดูหน่อยเยี่ยมมากเลยต่อไป มือนี้มือ ซ้าย ยกนิ้วโป้งซ้ายขึ้น เยี่ยมมาก เราจะแบ่งมือเป็นสองข้างนะคะ มีข้างซ้ายและข้างขวา เราจะได้พิมพ์ลายนิ้วมือกันทั้งหมด2แบบนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมองดูที่โต๊ะของนักเรียน อุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้ มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูแต่ละกลุ่มมีดินน้ำมันไหมลูก มีเรียบร้อยนะคะ มีที่ปั๊มลายนิ้วมือไหมคะ มีเนาะ ต่อไป ที่กลมๆแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก แว่นขยายเอามาทำอะไรคะ เอามาส่องเพื่อขยายดูให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาดูลายนิ้วมือของเรากัน แล้วก็มีกระดาษอยู่2แผ่น ใครเห็นแล้วบ้างว่ามีกระดาษอะไรบ้าง กระดาษรูปแบบลายนิ้วมือ ใครตอบคุณครูได้บ้างว่ารูปแบบมีกี่รูปแบบ อุ๊ยเก่งมากเลย มี3รูปแบบ เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูมาเปรียบเทียบกันตอนที่หนูจะทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมที่1 นักเรียนเห็นก้อนดินน้ำมันอยู่วางอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเอามือขวาเด็กๆเอามือขวายกขึ้นลูก ยกขึ้นค่ะมือขวา ให้นักเรียนเอามือขวาของตัวเองนะคะกดลงไปที่ดินน้ำมันแล้วนักเรียนลองสังเกตสิว่า เกิดลวดลายขึ้นไหม นักเรียนลองดูใครยกแล้วใครทำแล้วคนละหนึ่งครั้งนะคะ คนละหนึ่งครั้งนะลูก แล้วสังเกตดูสิว่า มีอะไรเกิดขึ้นบนดินน้ำมันของนักเรียนไหมคะ มีรอยนิ้วมือของใครล่ะ ของตัวเองใช่ไหมคะเนี่ยวันนี้เราจะพามาทำ ลายนิ้วมือของตัวเองกันไหนกลุ่มนี้เป็นยังไง โอ้โหชัดเจนเลยสีเข้มๆเลย ไหนตรงนี้ชัดยัง นั่นโอเคครับ โอเค สมาชิกในกลุ่มหันมาให้กำลังใจเพื่อนๆด้วย คำถามมีอยู่ว่า กลุ่มของนักเรียน มีลายนิ้วมือที่ดินน้ำมัน หรือไม่
มีครับ
ง่ายไหม ถามเหมือนกันกลุ่มของนักเรียนมีลายนิ้วมือเกิดขึ้นบนดินน้ำมันหรือไม่
มีครับ
กลุ่มพี่ฟุกมีลายนิ้วมือบนดินน้ำมันไหมคะ
มีครับ
กลุ่มพี่ข้าวล่ะคะ
มีครับ
มีทุกกลุ่มเลยแสดงว่าทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีอะไรลูก มีลายนิ้วมือขอบคุณมากปรบมือให้ดังๆ ต่อไปกิจกรรมที่เรา จะต้องทำแน่ๆเลย คุณครูมีใบกิจกรรมให้ทุกคนเขาเรียกมันว่า บัตรประจำตัว ทุกคนพูดตามก่อนบัตรประจำตัว ประจำตัวของนักเรียนเองแต่ละคนจะต้องเอาลายนิ้วมือของตัวเองพิมพ์ลงในบัตรประจำตัวนะคะโดยใช้ตลับหมึกที่คุณครูให้ ฟังนะคะทุกคนฟังก่อนนะ คุณครูแจกตลับหมึกให้คนละกลุ่มละหนึ่งอันใช่ไหมคะ เวลานักเรียนใช้ลายนิ้วมือของตัวเองให้นักเรียนกดเบาๆนะลูกเริ่มที่มือ นิ้วโป้งก่อนไล่ไปตามลำดับนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยกดลงเบาๆแบบนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น สีติดที่บนนิ้วมือนักเรียนใช่ไหมเสร็จแล้วนักเรียนก็ เอาไปปั๊มลงในบัตรประจำตัวของนักเรียนนักเรียนเข้าใจไหมลูก เข้าใจแล้วเดี๋ยวคุณครูจะแจกบัตรกิจกรรมให้นะคะบัตรประจำตัวให้นะคะรอสักครู่ค่ะ โอเค คราวนี้ทุกคนยกมือตามคุณครูก่อนนะคะเราจะเริ่มที่มือข้างซ้าย ทุกคนยกมือตามคุณครูหันมาหาคุณครูเลยเหมือนกันเลย ยกมือข้างซ้ายขึ้นลูก ดูคุณครูนะคะ โอเคเหมือนกันหรือยัง เหมือนแล้วยกนิ้วโป้งขึ้นมา ทุกคน เอามือนะคะทีละคนก็ได้ลูกแบ่งกัน ประทับเข้าไปใน หมึกเลยแล้วก็ไปพิมพ์ที่ของตัวเองนิ้วหัวแม่มือคือตรงนี้ อย่างนี้นะคะพอแล้วได้หนึ่งอันแล้วอย่างนี้นะลูก แปะไปที่อันแรกเลยลูก ต่อไปคนไหนได้นิ้วโป้งแล้วต่อไปนิ้วชี้นะคะ ต่อไปนิ้วชี้แปะเข้าไปเลย ไม่ถึงขยับให้เพื่อนด้วยแบ่งปันกันลูก
นิ้วหัว ก็ นี่เลยนิ้วก้อยทำยากมากเลย
แล้วให้เพื่อนก่อน
เช็ดเหลือ
ต่อไปมือขวามือที่ยังไม่ได้ทำเอามาทำตรงนี้ลูก
ข้าวดำเลยครับ ครับ ขอหน่อยครับเอาฝั่งนี้มาตรงครับ นี่ครับขวา ขวาอยู่ด้านนี้ครับ นี่ครับขวา นี่ขวา
โป้ง นิ้วชี้
ขวาจิ้มไป
โอ้โหมือ
แต่ละคน ก็ถูกปั๊มได้แล้วเนี่ย
โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เช็ดเลยลูกมันยังไม่ออกดีนะเดี๋ยวคุณครูให้พาไปล้างสบู่อีกรอบนึงนะคะ อ้าวเช็ดเลย
ผมเช็ดหมดนี่เลย
ครับเช็ดเลยลูก เสร็จแล้วปิดตลับหมึกไว้ให้ครูด้วยนะลูก
เขาแปะ หมดครบแล้ว แปะตรงจะครบนี่ครบครบ
นะคะนักเรียนเห็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่คุณครูเตรียมไว้ให้ไหมคะ เขาคือแว่นขยายใช่ไหมคะ คราวนี้จะให้นำแว่นขยายแบ่งกันใช้นะลูกให้ลองเอาแว่นขยายของที่คุณครูวางไว้บนโต๊ะไปส่องที่ลายนิ้วมือที่ตัวเองปั๊มไว้ ดูซิว่ามันมีลวดลายแบบไหน ของ
ยกหัวขึ้นหน่อยเออ
ลายนิ้วมือของนักเรียนมีรูปลายแบบไหนให้นักเรียนขีดถูกบริเวณนั้นเลยโอเคไหมคะเช่น ที่โต๊ะของนักเรียนคุณครูมีใบงานไว้ให้นะคะ รูปแบบของลายนิ้วมือมีอยู่3รูปแบบใช่ไหมลูกหนูก็ไปเปรียบเทียบซิว่าของหนู นิ้วมือซ้ายหัวแม่มือเนี่ยของนักเรียนเนี่ยมีลักษณะเป็นมัดหวายก้นหอยหรือว่าลูกโค้งลองดูซิลูก เวลาใช้แว่นขยายให้นักเรียนอยู่ห่างจากภาพนิดนึงลูกอย่างนี้มันจะขยายขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวไหน
ใครเจอแล้วว่านิ้วเนี้ยของตัวเองเป็นแบบไหนนักเรียนติ๊กถูกเลยลูกขีดถูกเข้าไป
ครับครูครับ ไม่ขีดตรงช่องสี่เหลี่ยมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ดูตรงนี้ลูกดูตรงนี้ที่ตัวเองทำ ลองดูซิเป็นแบบไหนในเนี้ยใน3แบบนี้ของหนูเป็นแบบไหน นิ้วแรกของหนูเป็นแบบไหนลูก ดูซิ บางคนมีลักษณะเป็นก้นหอยบางคนมีเป็นมัดหวายบางคนเป็นลูกโค้ง ถ้าเป็นแบบนี้หนูก็ต้องติ๊กอันที่3อันนี้ค่ะ ขีดถูกลงไปนะคะขีดถูกลงไป ของตัวเองอย่างรูปแรกของหนูมันเป็นรูปอะไรคะ ดูดีๆนะไหนคุณครูขอดูซิ คุณครูว่าของต้ามีลักษณะเป็นแบบนี้นะ เขาเรียกว่ามัดหวายขีดเลย ปรบมือหนึ่งครั้งไหนแบมือออกมาดูซิ แน่ ทุกคนมีรอยบนลายนิ้วมือเรียบร้อยจากหมึกนะคะ ทีนี้นักเรียนได้บัตรประจำตัวของนักเรียนหรือยังลูกได้แล้วเนี่ยทุกคนมีพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เรียบร้อยแล้ว10 นิ้วนะคะต่อไป คุณครูจะให้นักเรียนลองสังเกตสิว่า ลายนิ้วมือแต่ละนิ้วที่หนูพิมพ์ลงไป เหมือนกันหรือไม่เหมือนกัน ของตัวเองนะลูกของตัวเองนะ ลายนิ้วมือใครแต่ละนิ้วไม่เหมือนกันเลยยกมือขึ้น ไหนลายนิ้วมือของ ใครที่10 นิ้วเหมือนกันหมดทุกนิ้วเลยยกมือขึ้น เห็นไหม แต่ละคนนะคะอย่างคุณครูเองเนี่ย พอคุณครูไปพิมพ์ลายนิ้วมือ ทุกนิ้วของคุณครูก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ ของนักเรียนเองก็เหมือนกันตอนนี้นักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนักเรียนลองจำแนกให้คุณครูแล้วใช่ไหมคะสรุปแล้วลายนิ้วมือแบ่งเป็น กี่แบบนะ กี่แบบนะคะ3แบบใหญ่ๆที่คุณครูเอามาให้วันนี้จริงๆมันไม่ได้แบ่งแค่3แบบนี้นะ มันยังมีมากกว่านี้อีกแต่ว่าวันนี้คุณครูแบ่งให้เพื่อให้นักเรียนลองจำแนกดูนะคะ ทุกคนถือแผ่นกระดาษบัตรประจำตัวของตัวเองขึ้นมา ใครยังไม่ได้เขียนชื่อบ้างลูก ต้องเขียนไว้นะเพราะกิจกรรมถัดไป นักเรียนจะต้องเป็นนักสืบ ใครเคยดูหนังเรื่องนักสืบบ้าง นักสืบโคนัน ใครเคยดูบ้าง เคยดูใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้นักเรียน ลองเป็นนักสืบ ทุกคนถือบัตรประจำตัวของตัวเองไว้ คุณครูมีตารางเปล่าๆให้นักเรียนทั้งหมด9ช่อง แต่นักเรียนในกลุ่มมีสมาชิกทั้งหมดกลุ่มละ6 คน ดังนั้นนักเรียนจะต้องมีลายนิ้วมือ6คนนี้อยู่ในช่อง ทุกคนในกลุ่มเอามือ ด้านซ้าย ด้านนี้นะ นิ้วโป้งนิ้วเดียวเท่านั้นนะคะ ขอนิ้วโป้งนิ้วเดียว นะคะ ให้แปะนิ้วโป้งของตัวเองลงไปที่ ช่องว่าง ช่องละ1คน นะคะตรงจะมีทั้งหมด6ช่องส่วนกลุ่มไหนมี5คนก็จะได้กี่5คนจะได้กี่ช่องลูก5ช่อง งั้นลองแปะก่อนดีกว่าเนาะงั้นลองทำแปะดูก่อน แปะลงไปคนละหนึ่งที ทีละคนนะลูกลองทำ นักเรียน แปะให้ชัดเจนนะคะเพื่อเพื่อนๆกลุ่มอื่นจะได้ตามหาตัวนักเรียนถูกต้องนะลูกนะ คนละ1ช่อง1นิ้วต่อ1ช่องนะคะ คนละ1ช่องนะ ไหนมือซ้ายนะลูกเมื่อกี้คุณครูบอกซ้ายด้านไหนโอเค หัวแม่มือซ้ายนะคะ นี่มันมีวงกลมด้วยบางคนนิ้วมือตัวเองมันมีวงกลมเพราะอะไรลูกเพราะว่าผิวหนังเรามีการหลุดลอกใช่ไหมคะอาจจะมีแผลเกิดขึ้น นั่นแหละยิ่งหาตัวง่ายเลยคราวนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ ทุกคนตอนนี้ทุกคนมีลายนิ้วมือของ เราจะเปรียบตัวเองว่าเป็น นักสืบ กลุ่มตรงข้ามจะเป็นโจร เราจะต้องตามหาตัวโจรน่ะให้ได้โดยการเขียนชื่อให้ตรงกับลายนิ้วมือของโจร โอเคไหมคะ โดยดูจากบัตรประจำตัวของโจรเข้าใจไหม เดี๋ยวเขาจะเอาบัตรประจำตัวกลุ่มเขามาให้ด้วยเราก็แลกกันยังคะ อ่ะแล้วหัวหน้านักสืบ ลุกขึ้น เอาบัตรประจำตัวพร้อมกับ ลายนิ้วมือ อ่ะกลุ่มที่สามเด็กๆกลุ่มที่สามอยู่ตรงโน้นลูกกลุ่มที่สามกับกลุ่มที่สี่แลกกัน อ่ะ กลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองแลกกัน แลกกันแล้วไปนั่งที่รอก่อนนะเดี๋ยวคุณครูจะให้สัญญาณในการค้นหานะคะ
แล้วเหลือชวกร
นี่สองตัว สองคน
นี่ เฮ้ยอันนี้เข้ม เดี๋ยว ใครอ่ะอันนี้ใคร
นี่ตัง
ชวกร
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 ไปแล้วเฮ้ยชวกรวัดใจนี่เหรอ
ชวกรเหรอ
ไหนมาดูดิ ไหนเอานิ้วตบเอามาดูดิเนี่ย มาดู อันนี้ของชวกร
มันจับเข้าไป
ชวกรชวกร
วัดจับ
ชวกร
ว่าอันสุดท้ายมันจับได้ค่ะแล้ว
ชวกร
ไอ้ซีแป๊บไปจับได้ค่ะแล้วอันสุดท้ายตรงเนี้ย
อันเนี้ยชวกรอันนี้ชวกรอันนี้เปล่ามันเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเอามาดูดิเดี๋ยวเนี่ยฟัง
ลงไปลงไปอันนี้หรอเนี่ยเสีย
ตัวเนี่ยเก็บ
ครับ เสร็จแล้วรอก่อนหนูไปวิเคราะห์อีกรอบนึงซิว่าใช่
ไม่มันเป็นแบบนี้อันนี้นี่ แป๊บนึงแป๊บนึงขอทำก่อน
คนคนนั้นไหม
อันนี้ของเกรด
โอ้
ชัวร์
มันชิด ไม่พอดี
ไม่พอดีอันนี้ อันนี้เกรด
ชวกร
ชวกรอันเนี้ยของเกรด
อันนี้ชวกร อันนี้ของเกตกรอเอเด้อ
ไม่ใช่ชวกรหนู
เนี่ยชวกร
รู้ชื่อจริงหนูรู้ชื่อจริง
ฮะเก่ง
หนูรู้ชื่อจริงของเกรดใครเขียนใครเขียน
ไหน นี่ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ชื่อ จริงของเกรดชื่อว่า
เบิ้ลเขียนเบิ้ลเขียน
เด็กหญิงพัทวดีแซ่จันพัทวดีแซ่จัน
อันนี้เด็กชายตรง
อันนี้พัทวดีแซ่จัน ใช่เด็กหญิงพัทวดีแซ่จัน หนูรู้มาแป๊บ
อันไหนที่หนูไม่มั่นใจหนูก็เอา
มีคนรู้ของผมแล้วครับ
เป็นขยายส่องดูอีกรอบ
ของผมอันแรกครับ
อันนี้
ผมปั๊มอันแรก
ผมโดนแน่นอน
กรุณาไม่เขียนคำว่า
แม่
เรือ
เร็วเร็วเร็ว เราก็จะเสร็จแล้ว เร็ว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 เดียวเดียว
เรือนเดียว ไม่ของเบิ้ล
นี่ เอาเสร็จแล้วเอาดูนี่ เบิ้ลเก็บแล้ว
แยกออก
เบิ้ล
ใช่ไหมหนูส่องดูด้วยหนู
เดียว สองลูกก่อน
มา ยิ้มหน่อยตัง
อันต่อไปอันต่อไปต้องดูนี่ต้องดูนี่ ระวังมันปิว
อันนี้
ดูเดี๋ยวดูก่อนสิมันโค้ง
เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเนี่ยโค้งนิดนึงเนี่ย
เอา
เบิ้ล
มาเทียบกัน
ของเบิ้ล
โอ้เก่งจังเลยเนี่ย เก่งมากเลย
เบิ้ล
ไอ้ต้องสองอัน
ไอ้ของชื่อใครอ่ะ ใครอ่ะ
การสรุปกิจกรรมนะคะนักสืบลายนิ้วมือของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูถามกลุ่มของ ใครก่อนดี ชัยอนันต์นะคะ กลุ่มของชัยอนันต์ มี ลายนิ้วมือมาทั้งหมด6ลายนิ้วมือ คุณครูจะสุ่มถามแค่คนแรกนะคะ นิ้วมือคนที่หนึ่งชัยอนันต์ได้ของใครมาลูก พล เด็กชายพลไหนเด็กชายพลยืนขึ้นดูหน่อยสิลูกใช่ลายนิ้วมือพลไหมครับ ใช่ไหมครับอุ้ยใช่ด้วยอุ้ยเก่งมากปรบมือให้กลุ่มที่สี่หน่อยค่ะ เก่งมากเลยต่อไป กลุ่มพี่ฟุ๊กคุณครูขอดูแค่คนแรกคนเดียว นะคะ โชว์ให้เพื่อนๆดูก่อน กลุ่มของพี่ฟุ๊กคนแรกที่พี่ฟุ๊กดูมาทุกคนช่วยกันคิดแล้ว กลุ่มนี้ได้ของใครมาลูก
สุภาพ
เด็กชายสุภาพหนูได้พิมพ์ลายนิ้วมืออันแรกไหมครับ ยืนขึ้นหน่อยลูกโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวคนหล่อหน่อยเร็ว ใช่ลายนิ้วมือคนที่หนึ่งไหมครับใช่ครับเอาเก่งมากเหมือนกันปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งด้วยค่ะ ต่อไป กลุ่มสุภาพ ได้ของกลุ่มที่หนึ่งใช่ไหมคนแรกที่หนูได้มาคือของใครคะ ของ ใส่ขมลทองคำครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆกลุ่มนี้ได้ของเด็กหญิงสร้อยกมลวงทองคำมาเป็นคนแรก กลุ่มที่หนึ่งใช่คนแรกเป็นสร้อยกมลไหมคะ คนไหนเป็นคนที่หนึ่งยืนขึ้นเด็กชายอะไรครับ เด็กชายต้าอนุพันธ์แสดงว่ากลุ่มนี้ จับโจรผิดตัวแล้ว เราจะต้องกลับไปวิเคราะห์ลายนิ้วมือนี้ใหม่อีกรอบหนึ่งไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวทำใหม่โอเคนะคะปรบมือให้เพื่อนด้วยกลุ่มนี้เก่งเหมือนกันนะคะต่อไปกลุ่มสุดท้าย ได้ของกลุ่มที่สี่มา ไหนกลุ่มที่ 4 ยกมือหน่อยลูก อ่ะกลุ่มนี้ ลายนิ้วมือแรกเป็นของใครคะ
เจนันเพียงขุน
เด็กชายชัยอนันต์เที่ยงขุนไทยนันบอกไม่ใช่ ของใครคะ อ้าวคนแรกเป็นของใครลูกเด็กหญิงพัชรวดีใช่ไหมคะอ้าวจับโจรผิดตัวแล้วหนึ่งคนไม่เป็นไรอ่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะเก่งแล้วลูกเก่งแล้วอันนี้เราหัดฝึกเป็นอะไรนะ นักอะไรนะ นักสืบและท้ายสุดวันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนผ่อนคลายนะคะ คุณครูจะให้นักเรียน ทำงานศิลปะนะคะ จาก ลายนิ้วมือ อยากทำไหมลูก อยากทำใช่ไหมคะแต่ก่อนที่อยากจะทำนักเรียนจะต้องตอบคำถามคุณครูให้ถูกต้องก่อน สรุปแล้ว ลายนิ้วมือสามารถระบุตัวตนของคนได้ไหมคะ เอาดังๆสามารถระบุตัวตนของคนได้ไหม แสดงว่ามันคือลายนิ้วมือคือเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ แต่ละคนมีลายนิ้วมือ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสามารถที่จะระบุตัวตนได้เลยนะคะ เหมือนกับข่าวที่อยู่ในทีวีใช่ไหมเขาบอกว่าโจรเนี่ยไปขโมยของ แต่ไม่เห็นนะตัวโจรเป็นใคร แล้วตำรวจใช้วิธีการทำยังไงลูก
ตรวจสอบลายนิ้วมือ
เผ็ดร้อน
แล้วก็ได้วางไว้ เราเพราะคุณกลับไม่ทัน ใช่ไหมแบบ